สวัสดีครับ MMS นะครับ ในที่สุดก็หลังจากรอคอยมานานแสนนานแล้วก็ได้มาสักทีนะครับ Sony PlayStation 5 เครื่องศูนย์ไทยครับ ไม่ได้ใจมาจากการจองผ่านหน้าเว็บนะครับ เพราะผมจองไม่ทันกดไม่ทันบอทครับ เครื่องนี้นะครับได้มาจากพี่โจร้าน Art and Gun Game อยู่มาบุญครองนะครับ รู้จักกันมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว พี่แกน่ารัก ถ้าใครชอบเล่นเกม ใครอยากได้เกมก็ลองให้พี่แกจัดหาเครื่องศูนย์ไทยให้ดูเบอร์โทรศัพท์อยู่ใน description ด้านล่างครับ เดี๋ยวส่วนวันนี้เราก็จะมา unbox PlayStation 5 เครื่องศูนย์ไทยว่าแล้วก็อย่ารอช้าเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เห็นได้ว่าขนาดเนี้ยใหญ่มาก ค่อนข้างใหญ่เลยอ่ามีสติกเกอร์ติดมาอยู่นะครับ ตัดทิ้งกันก่อนอ่าหลังจากนั้นโหได้กลิ่นใหม่แล้วอะกลิ่นแบบ God of War เลยอะกลิ่นแบบใหม่ใหม่อ่าอู้อะไรออกมา ในนี้อ่าผมเปิดให้ดูก่อน ในนี้นะครับ พอมันเป็นเครื่องศูนย์ไทยมาเนี่ย คู่มือ อันแรกเริ่มที่ Safety Guide Safety Guide ไม่ใช่ภาษาไทย อ่ะ มี Safety Guide มาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ่อ Quick Start อันนี้ก็จะเป็น โอเค อันนี้ก็ภาษาอังกฤษเช่นกันครับ ต่อไปเราจะมี อ่า เราเจอแล้ว เราเจอภาษาไทยแล้ว สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิก Sony อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนให้เราเข้าไปลงทะเบียนแบบเป็นแบบ member ของ Sony อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะเจอตัวที่เป็นคู่มือเริ่มต้นการใช้งานเจอแล้วครับ อันนี้เป็นภาษาไทย แล้วก็จะมีอ่ะมีอันนึงนี่นะ คู่มือความปลอดภัย อ๋อ เมื่อกี้เรามี Quick Start แล้วก็มี Safety Guide มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาไทยให้มาในชุดครับ ทั้งสองอัน ทั่วๆไปนะครับ ควรจะใช้ยังไง ชาร์จยังไงแบบไหนดูแลรักษายังไง อันนี้ก็เบื้องต้นคร่าวๆ ลองอ่านกันดูนะครับ หลังจากได้เครื่องกันมา หลังจากนั้นเรามาดูของที่อยู่ในเครื่องกันดีกว่า อ่านี่จอย ผมวางไว้ก่อน สายไฟ ในกล่องก็จะมีมาอีกเป็น นอกจากสายไฟแล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี ซี หนึ่งอัน ผมวางไว้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อ่า แท่นวางครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะ อันนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ หนึ่งเซต ต่อจากนั้นก็จะมีตัว อ่า อันนี้เป็นเครื่องนะครับ หนัก อ่า ใส่กันกระแทกมาด้วยเหมือนไข่ไก่เลย อ่า ข้างไหนนะ โอเค มีโลโก้อยู่ฝั่งนี้ ต้องฝั่งนี้ฝั่งขึ้น ผมเอาอันนี้เก็บก่อน แวบ นี่ห่อมา เรียบร้อย เจอตัวครับ หลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาดูกันต่อนะครับว่าในกล่องเนี่ยที่เมื่อกี้เราเปิดออกมาเนี่ยเขาให้อะไรเรามาในกล่องบ้างครับ อันแรกเลยถ้าเกิดว่าดูที่ตัวเครื่องนะครับ เราก็มาดูที่พอร์ตก่อน พอร์ตที่เห็นนะครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้มา สอง อัน มีสายแลนให้มา มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มา มี power ให้มา โดยที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี ซี มีพอร์ต ยู เอส บี มีปุ่ม eject เอาแผ่นออก แล้วก็ปุ่ม on off ของตัวเครื่อง มาถึงในตัวของจอยเนี่ย ผมว่ามัน redesign ใหม่หมดเลย ตัวจอยเป็น two-tone นะครับ มีขาวมีดำ โลโก้ PlayStation เนี่ยเป็นสีดำ ส่วนที่เหลือการวางปุ่มเนี่ยครับ ผม ดูแล้วหลังจากลองจับแล้วเนี่ย ถ้าผมเอามาเทียบกันกับจอย พี เอส สี่ เนี่ย คือหน้าตามันต่างไปก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาจับใส่มือแล้วหลับตาแล้วจับปุ่มต่างๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเขาวางตำแหน่งเหมือนกันมากๆ แต่การดีไซน์แตกต่างกันออกไป ตรงกลางนะครับเป็นทัชเหมือนกับของใน พี เอส สี่ ปุ่มเนี่ยจากที่ปกติเป็นทึบๆเนี่ยคราวนี้เขาจะมาเป็นปุ่มแบบใส โดยที่ฟีเจอร์หลักหรือว่าจุดเด่นหลักๆของตัวจอยที่เป็น DualSense ตัวนี้นะครับ ทาง SONY เขาก็บอกมาว่าอยู่ที่ ถ้าถามผมผมว่าอยู่ที่ระบบสั่นกับ อาร์ สอง แอล สอง ซึ่งบอกคราวนี้มันจะเป็นแบบ ตามแรงที่เรากดและ เดี๋ยวขอลองเล่นเกมก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเพิ่มนะครับว่าเนี้ยเป็นยังไง อ่ะอันนี้เป็นจอยครับ ต่อมาก็สายที่ให้มาก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มาที่บอกไปแล้วนะครับ มี ยู เอส บี ซี อันนี้ก็เอาไว้ชาร์จจอยชาร์จอะไรได้ แล้วก็จะมีสายตัว power ให้มาหนึ่งเส้น อีกหนึ่งถุงที่มีให้มาด้วยนะครับ ในชุดก็คือเอ่อ ที่เหมือนจานตัวนี้ อันนี้จะเป็น ถาดรองสามารถใช้วางในแนวนอนก็ได้หรือแนวตั้งก็ได้ โดยที่เราบิดตัวฐานของเขานะครับ ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะวางฐานในแนวนอนหรือแนวตั้งครับ แต่ถ้าเราวางในแนวตั้งนะครับ เราก็คือบิดตัวฐานเขากลับ แล้วก็เอาเขี้ยวสองตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องเราก็สามารถวางเครื่องในแนวตั้งได้ครับ โดยที่เวลาเราวางเครื่องเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะมีที่เก็บน็อตแล้วก็ที่เก็บตัวปิดจุกใต้ตัวเครื่องมาให้เราด้วยในตัวครับ เวลาเราอยากวางเครื่องในแนวนอนนะครับ เราสังเกตว่าดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยเขาจะทำมาไว้สำหรับเราตั้งในแนวตั้งเท่านั้น ถ้าเราอยากจะใช้ถาดนี้ให้เรามาดูนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยด้านข้างมันจะมีโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ PlayStation อยู่ เราก็แค่เอาถาดเนี่ยครับที่ได้มาตรงนี้มุมสองอันเนี่ยครับวางเข้าไปข้างๆตัวเครื่องนะครับ ให้ตรงกับโลโก้ที่เขาทำมา หลังจากนั้นเราก็จะสามารถวางตัวเครื่องในแนวนอนแบบนี้ได้ครับ ทีนี้หลายคนก็เรามี พี สี่ อยู่แล้ว คราวนี้ PS5 ออกไซส์มันฉันจะวางที่บ้านได้ไหม ผมมี พี สี่ มาวางเทียบให้ครับ อันนี้เป็น พี สี่ นะครับ ผมเลื่อนของออกก่อน อันนี้เป็น พี สี่ เทียบกับ PlayStation 5 ถ้าใครวางเครื่องในแนวนอนอยู่แล้ว เราก็จะเห็นได้ว่ามันอ้วนกว่าเกือบเท่าหนึ่ง PS5 นะครับ มันจะอ้วนกว่า พี สี่ เกือบหนึ่งเท่า แต่ถ้าเราวางในแนวตั้ง ถ้าเรากลับมาวางในแนวตั้งเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องใหญ่กว่า พี สี่ อยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือได้ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์โดยรวมเมื่อเราเทียบ PS5 กับ พี สี่ ก็จะเห็นได้ว่า PS5 เหมือนเป็นพ่อ พี สี่ เลยครับ ใหญ่มาก หลังจากนี้การเอาไปเล่นการเอาไปใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะ test ในคลิปถัดๆไปละกัน เพราะตัวนี้ครับปกติแล้วเนี่ยจาก พี สี่ เนี่ยครับมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างใน PS5 จะเป็น เอส เอส ดี และอ่านเร็วแบบ High Speed ด้วย ซึ่งเดี๋ยวต้องลองเปิดเกมลองอะไรดูว่ามันจะโหลดเกมได้เร็วสักแค่ไหนนะครับ ส่วนของขนาด PS5 นะครับที่มันใหญ่ขนาดนี้ถ้าใครเคยดูในคลิปที่ทาง SONY เอามาแกะข้างในให้ดูเนี่ยเราจะรู้ว่าข้างในเขาใส่ Heat Sink มาอันใหญ่มาก เอาไว้สำหรับระบายความร้อนของ PS5 โดยเฉพาะ และนี่ก็เป็นการ unbox PlayStation 5 เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ถามว่าต่างยังไงกับเครื่องนอก ผมว่าสิ่งที่ต่างกันน่าจะมีแค่ serial ตัวเครื่องแล้วก็แค่คู่มือเป็นภาษาไทยมาแค่นั้นครับ ที่เหลือผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างกันเลย หลังจากนี้ผมขอไปลองเล่นเกมก่อนแล้วกันครับ จัดมาหมดแล้ว จัดมาหมดแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นยังไงมันจะแจ่มจริงอย่างที่ทุกคนว่าไหม เดี๋ยวผมมาทำคลิปรีวิวเต็มรูปแบบของ PlayStation 5 ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืม subscribe MMS ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน episode หน้าครับผม ขอตัวไปเล่นเกมก่อนครับ แล้วเจอกันครับ